Two
สวัสดีค่ะ
two six six one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์แม็กกี้มาแล้วนะคะ
สวัสดีครับ one two two six six one two two สวัสดีครับ
จ้าเอ
สวัสดีครับ one two two six six one two two สวัสดีครับ
อลิใส่ชุดกับพี่อิงไหมวันนี้อ่ะ
สวัสดีครับ one
แต่งตัวกับพี่อิงไหม
two
แต่งตัวไหมลูก ใส่เสื้อใครเนี่ย เสื้อใคร
Six one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสื้อใคร
one two two six six one two two six
เสื้อพี่อิงเหรอ
six one two two สวัสดีครับ
เอาบังอันนี้
สวัสดีครับ one two
มีอา
six one two two สวัสดีครับ
อุ๋งอิง
สวัสดีครับ
ไปหยอกดูล่ะกูดูเยอุ้มบ่
สวัสดีครับ one two two six
อ๋อเช็คมือมีเขาเช็คสาวผ่านบ่ผ่านบ่มีอา มีอา
ยาตาแป๋วมากเลย
น่ะคือตุ๊กตานี่ล่ะ มื้อนี้ใส่เครื่องปั่นไฟสองคันเลยค่ะ
สิบ
อีก
สิบสวัสดีครับ
คันสีขาวนี่จอดไว้แมวล่า
สวัสดีครับ
คันสีเขียวนี่จะเอาไปจอด
บัวผีสิ
เวทีสาวน้อยค่ะ
กราบสวัสดีพี่นักแต่งเพลงที่เข้ามาในงานนะครับ ตอนนี้ทางคณะเจ้าภาพได้จัดเตรียมสถานที่ไว้พร้อมหมดแล้ว วาทะลูกหนัง วันนี้ขอเสนอนักร้องดาวรุ่งชื่อดัง
จ้า อยู่หน้าพ้นเดี๋ยวว่าดีดดีดแบงเสียเบอร์ได้แบงแบงแม่งไม่ใช่แม่
เอาจอเปียก จอเปียก โอ้
เอ่อยินดีต้อนรับพี่สเตฟานนะฮะยินดีต้อนรับพี่สเตฟาน
บรักษาจอเลยจอเปียก
เอ่อ
เห็นแล้วแล้ว พี่ฟาน
สเตฟาน
เราไปเที่ยวเมืองนอกวะเราเพิ่งกลับ
นะจากร่างกายออลอแอเล่นะ
พี่สเตฟานปีนไฟมาก หลังเสีย ได้เมียบ่เนาะหลังเสียแล้ว โอ้เอวยังอยู่อยู่สั้น เอา
เดี๋ยว ดีแล้วดีแล้ว
พูนา มาแล้วลูกแม่ เออ ลูกชายแม่มาแล้ว
แม่เสียเบอร์เลยกีตาร์
พี่มันเพิ่งมา
ลูกเขา
ฮะ ลูกชายแม่พูนาเด้อ
เออ เสียเบอร์ไหน
ลูกชายไม่บีมี
ฮะ เบอร์เก่ามันก็เขาไปเสียเบอร์หนึ่งไป
ใส่สั้นอีกว่า
โอ้ย
มันว่าเขาตัวเนี้ย จะมีไล่ไหน
ก็แม่จะจับฉลากได้ยากอยู่เด้อน่ะ
เออเห็นแล้ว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  เห็นแล้ว
นี่บ่คือกัน
อ่าดูคนดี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  ต้องอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอุ๋งอิง
อ่ะดีทุกคน
อาจารย์นักดนตรีคนนั้นเราก็มาแต่เว้นแท้
จะส่งให้ได้จะส่งให้ได้ เอาเอาเอาต่อกับกำพ้นกันได้ เดี๋ยวนะดีทุกคน โอเค
ปลาดังคือกลมแท้
เซ็กซี่ เดียดขี้ลาย
ปลา ตากัน กรีดขม
ที่
อ๋อ พี่มอสสะดุ้งเลย
ไม่ได้ได้ ไม่มีเหมือนเงินล้านเลยนี่
พี่มอสสะดุ้งเลย เป็นตาได้ไหม เป็นตาได้ไหมบ่ลูก
เฮ็ดให้มันพังแล้วซื้อใหม่ บ่แม่บ่ต้องซื้อใหม่หรอกเปลี่ยนให โดดมืออีกอ่ะ
แต่เปลี่ยนมิกมันยากกันหรอเปลี่ยนมิกมันยากเปลี่ยนมิกง่ายกว่า
ฮะ
เอ
ไอ
จุน
ไอพี่จุน
จุน
ทีมพี่จุน บ่าวภูไทยลำแพน ลำแพน
ชิวชิว
ไปแล้ว
กาวามาจอดรถลงไล่เลยวะ เปิดไฟรถไปกันไฟเลยวะ
บูด
อะไรนะ
ไอ้ขี้บอลเลย ยังคือเป็นโต แซงก็เลย
บูดเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย
มันก็
เบิ่งเนี่ย
อยู่ในห้อง
เบิ่งเนี่ย
สบายสบาย
โอ้ ย่อลงอีก <laughs> ลิซ่า เอออลิทำได้ลำแพนทำหน่อยลำแพนทำหน่อย
เสียไม่ได้เบอร์ได้ป่ะน้ำหมด บอกกูหันไปเลย เอาบอกดีเลย เอาเดี๋ยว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 
รถ คุณดีลงมาไหลน่ะ ไปเฮ็ดเนี่ย
ก็กลายเป็น
ให้พี่ตูนเฮ็ดให้เบิ่งบ่ พี่ตูนสอนอลิสจะเฮ็ดเป็นเหรอให้พี่ตูนเฮ็ดให้เบิ่ง เออหันไปหาพี่ตูนนี่ล่ะ
กาหวังยัง ผู้ชายมันนอกจนจนคืออาย
อ๋ออลิส
แค่บ่ลืมก็มันรักใจ แค่จำได้
เบิ่งละแพนเบิ่งละแพน
คงได้ถึง คนที่อยู่ในใจ
เดี๋ยว ละแพนปิดหูไว้อ่ะ
ครับ แกมอนิเตอร์โทษดัง ไอ้ตัวนี้ไม่ถอดเรา หากได้
บ้านแม่ก็ได้หามือมีใหม่แล้วล่ะ แม่อหย่างเกาะ
เออแม่หากูไทย
แม่อุทัย
แม่หากูไทย
แม่ฮักอุทัยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลำแพนไปไหน ไปไหนลูก ไปไหน
เป็นไม่ได้เหรอ คนที่แล้ว ว่า อ๋อ อ๋อ โอเค อ๋อ